ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาสรุปเลขต้นยางนะครับ พี่น้องที่ไปนำเสนอนะครับ นำเสนอมานะครับ ที่ทำพิธีเอาที่ต้นยางใหญ่นะครับ พี่น้อง ก็ได้มาทั้งหมดนะครับ สามตัวกับสองตัวนะครับ พี่น้อง เลขต้นยางนะครับ พี่น้อง เลขต้นยางใหญ่นะครับ ต้นยางใหญ่ นะครับพี่น้อง ก็มีทั้งหมด ได้มานะครับ ที่เพิ่นทำพิธีเอานะครับ ก็ได้สามตัวนะครับสามตัว ห้าเก้าสองนะครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้อง มักคู่ใด มักแบบใดตัดเอานะครับ พี่น้องเพื่อเสียงนะครับเสียงโศกเสียงดวงไปนะครับ พี่น้องเก้าห้าสองนะครับสองตัวมีแปดหนึ่งนะครับ พิจารณาดูนะครับพี่น้อง สิบหกคค หกเจ็ด นะครับ ต้นยางใหญ่ทำพิธีเอานะครับที่ผ่านมานะครับ พี่น้อง พิจารณาเบิ้งเด้อครับเด้อพี่น้องพิจารณาดูนะครับสามตัว ห้าเก้าสองสองตัวมีแปดหนึ่ง นะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ตัดตัดเอานะครับ พี่น้องจับคู่เอาน้ำนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ พี่น้อง ลองพิจารณาเบิ้งครับให้โชคให้มานน้ำกันครับ ครับผมคลิปนี้ก็มา ให้แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ พี่น้อง ของส่งนัยยำรวมคลิปนะครับ นัยยำรวมคลิปนะครับ พี่น้อง ส่งให้มาเด้อพี่น้อง ทุกทุกคนนะครับทั้งคลิปทำหวยทั้งคลิปท่องเที่ยวนะครับ พี่น้องไปน้ำกัน นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ